หมดนะ
หมดกินถึงสี่ทุ่มอ่ะไม่ต้องรีบกลับนะ โหใหญ่เวอร์
เป็นไง
ดีนะ
อืม
วันนี้คณะเองก็พยายามทำอะไรหลายๆอย่างนะคะในเรื่องของการรับฐานข้อมูลในเรื่องของการปรับในเรื่องของงานวิจัยเพื่อมีผลงานให้
ชอบมันจะมีกาแฟเครื่องดื่ม อยากกินกาแฟสักห้าแก้วต่อวันไหนอ่ะ
นี่ไง
ฮะ ฉันได้ทำหน้าสวยๆจริงๆคือเริ่มถ่ายแล้ว เราจะไป กินข้าว ที่เกษตรกันนะคะ เลิก แล้วเราจะไป ศรีราชาต่อ ตอนนี้เราอยู่ในเกษตรนะคะ จะมากินข้าวที่บ้านใหม่ อร่อยถูก อีกอย่างก็คือ ขับรถออกไปไหนไม่ได้แล้ว นอกจากในมอ
อะไรอ่ะอันเนี้ย
ห่อหมก ที่นี่มีแต่ของอร่อย บาร์ใหม่คือโรงอาหารกลางหนึ่งอยู่ในมอเกษตรใกล้สระว่ายน้ำอาหารอร่อยสะอาดแต่ใดๆอย่าลืมเตยแก้วนะคะเด็ดมาก วันนี้วันศุกร์นะคะ เกษตรมี น่าจะเป็นตลาดเกษตร กำลังตื่นเต้นกับของกินอยู่มันเยอะมาก และไม่รู้เลยว่าจะเริ่มพูดตรงไหนดี ยังบ่นอยู่เลยว่าอยากกิน ขอบคุณค่ะ
นี่อะไร
มากมันคือสตรอเบอรี่โยเกิร์ต เร็วมาก
อะไรวะ
อร่อยเวอร์ นี่แหละชอบกินอย่างเงี้ย
ของแม่งเต็มไม้เต็มมือ
แต่อันนี้อร่อยมาก
ระวังรถ
เฮ้ย กำลังจะขับรถไปศรีราชากัน ไปเที่ยวนิดหน่อยแล้วก็ไปรับรุ่นน้องปอโท วันนี้ก็จะเป็นรุ่นพี่ละ ก็ตลอนกินให้เต็มที่ค่ะ
น่าจะแวะ
เพราะต้องเอาพลัง
อืม
ไป แก้เล่ม ครั้งสุดท้ายต้องเสร็จภายในหนึ่งกรกฎาคม เราจะกินให้เต็มที่เพื่อเราจะได้ไปทำงานให้ไหว วันนี้ก็ดีหน่อย ไม่ค่อยร้อน ไม่ค่อยมีแดด รถก็ไหลเรื่อยๆ เดี๋ยวจะกินกาแฟสัก ห้าแก้วต่อวัน ไปที่นู่นนะ แต่ร้านไหนจะจ้วงกาแฟอย่างเดียว
ฮะ
จ้วงแล้วจ้วงอีก ชอบว่าจะมีกาแฟเครื่องดื่ม อาหาร สิ่งตอนนี้ที่คิดจะเป็นพวกหอยนางรม กุ้งแช่ ตำปูม้า <laughs> นี่คือสิ่งที่คาดหวังค่ะในทริปนี้ เอาไง
ถึงแล้ว
ฮะ
เทปคาเฟ่
นี่เหรอ
นี่ไง
ไหนอะ
นี่ไง
ฮะ เฮ้ยคาเฟ่สวยอะตรงเนี้ย ต่อกันที่ร้านป้าแอดซีฟู้ดร้านเด็ดเก่าแก่ของศรีราชา บรรยากาศดีชมวิวพระอาทิตย์ตก ทางเข้าลึกลับหน่อยที่จอดรถมีจำกัด แต่อาหารวัตถุดิบสด สั่งเลยเต็มที่แล้วกัน ไหนๆก็มาถึงที่แล้ว ตรงนู้นก็สวยจริง ขอบคุณค่ะ รอบนี้จะได้รีวิวของจริง มันต้องจิ้มอ่ะ มันหนึบหนึบ
มือมาจิ้มแตกต่างอะ แตกต่างไหม อันไหนดีกว่า
เป็นคนชอบกินน้ำจิ้ม นี่ไงเราจะได้ไป โฆษณาให้พี่เขากินกันกี่คนจ้ากินคนเดียวจ้า โอ้ยมนุษย์ ขอบคุณค่ะหนูจะกินยังไงหมด ขอบคุณนะคะ
หมดนะ
หมด เราจะกินให้เต็มที่ตอนนี้ที่คิดจะเป็นพวกหอยนางรมกุ้งแช่ตำปูม้า <laughs> นี่คือสิ่งที่คาดหวังค่ะในทริปนี้
หมดนะ
หมดกินถึงสี่ทุ่มอ่ะไม่ต้องรีบกลับนะเนี่ย อิ่มจากป้าแอด วันที่สองขอเริ่มต้นด้วยการเติมคาเฟอีนเข้าร่างกายกันสักหน่อยค่ะ เรามาที่ร้าน slow bar ชิลๆที่น่ารักมากๆ ร้านชื่อว่าแมมม่า Slow Bar แต่ละแก้วคุณแม่ทำด้วยความพิถีพิถัน กาแฟอร่อยและหอมมากๆด้วย ใครที่มาศรีราชาปักหมุดได้เลยค่ะ แล้วก็มาถึงเวลาสำคัญของเป้าหมายในการเดินทางมาศรีราชาในครั้งนี้ พิธีปฐมนิเทศ ป.โทบัญชีภาคพิเศษ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บรรยากาศอบอุ่นของรุ่นพี่รุ่นน้อง การไหว้คณาจารย์ประจำภาควิชา เราจึงใช้โอกาสนี้ในการไหว้อาจารย์ทุกท่านก่อนที่จะจบการศึกษา แต่คนที่ห้ามลืมเลยก็คืออาจารย์ที่ปรึกษาของเรา
เลือกได้ยังพี่ว่าเอากล่องใหญ่ไปเด็กแล้วไปให้ทีมงานเขาก็แบ่งกัน วันเดียวก็หมดแล้ว
ก็ทิ้งไว้ที่ทำงานเลย มันมีกล่องใหญ่ ฉันว่าจะเอากล่องใหญ่ไปให้ที่
เอากล่องใหญ่ไปได้เด็กได้ดิ ปกติพวกนี้อยู่ได้กี่วันครับถ้าแช่ตู้เย็น อิ่มแน่นอน
จุก
เดี๋ยวจะลองกินในรถ
โหใหญ่เวอร์เดี๋ยว
เป็นไง
ดีนะ
อืม เห็นไหม
อร่อยอยู่
ตัวท็อปปิ้งเพื่อกรอบดีอะ แล้วมัน หวานไม่มากด้วย แคบไหมล่ะ
ไม่แคบมากหรอก
ทางขวามือ นั่นแหละ
หยิบ
เออ มาแล้ว
ก่อนกลับบ้านที่ไม่แวะไม่ได้เลยนะคะ ร้านลับที่เป็นทางผ่านของเราต้องไป เป็นคาเฟ่ไอศกรีมโฮมเมดที่มีชื่อว่ามาเธอร์ บรรยากาศร้านออกแนววินเทจ บรรยากาศน่ารัก ร่มรื่น มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ อยากกินอันนี้โทส อะโฟกาโต้ก็น่ากินอ่ะ เอานี้ดีกว่า
อืม กินวาฟเฟิลดีกว่า เป็น ช็อกโกแลตครับ ผมไหม
ดี
ดีมากอะ
วันนี้ก็ขอคงคอนเซปต์เดิมสำหรับคอกาแฟนะคะ สั่งเมนูอะโฟกาโต้มา เพราะอยากกินทั้งไอติมและกาแฟด้วยค่ะ ไปค่ะ สรุปเราไปไหนกันต่อ ไปถ่ายรูปแป๊บนึงแล้วก็จะกลับกำแพงแล้ว น่ารักมากเลย
หลังจากนี้ไปไหนต่อ
เดินทางกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพ เพราะต้องกลับไปปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
น่าจะคุ้มแล้วเจอร้านแม่แม่ดงแม่ทั้งหลายอะมาศรีราชาดงแม่
กาแฟแม่ ไอติมแม่ ตอนนี้จะกลับไปขอตังค์แม่ ไงที่นักขับรถให้นั่ง
อ๋อ รู้สึกว่าแม่งประกันชีวิตแม่ง จะใช้ดีไหมวะ จะเริ่มใช้ตอนไหนวะ
เฮ้ย ขับรถดีอยู่นะ ปลอดภัย เพราะว่าไม่เหยียบ ไม่รีบไง
วันนี้รถเขาข้างในนะออกมาเนี่ยรถเขาก็มีเข้ามามาตลอดเลยนะ
เมื่อกี้ที่เราเข้าไปในร้านน่ะ คนเต็มค่ะ แฮปปี้กับไอติม จริงๆอยากกินลิ้นจี่ด้วย เดี๋ยวมารอบหน้าค่อยกินใหม่ เพราะวันนี้ เจอแอฟโฟกาโต้ไหม
อืม
เข้มปึ๊ด
อืม
จอดเลย นัดจอดเลย
อืม
แก้วเดียว แล้วตอนนี้ก็มากิน อเมริกาโน่ต่ออีกหน่อย
แต่ว่าดีอย่างคือไอติมที่เขาแบบเออไม่หวานมาก กำลังดีเลย
นี่นะ อเมริกาโน่อย่างนี้ จบทริปการเดินทาง สาม วัน สอง คืนงานรับน้องนี้แล้ว รู้สึกว่าเหมือนเป็นการไปผ่อนคลายหลังจากเรียนปอโทเต็มที่มาเป็นระยะเวลา สอง ปี ทำงานไปเรียนไปว่าหนักแล้ว แต่นี่ดันเลือกเรียนไกลถึงมอเกษตรบางเขน ขับรถไปกับกรุงเทพกำแพงเพชรทุกอาทิตย์ อย่าพูดถึงความหนักความเหนื่อยความท้อเลย เพราะว่าที่นี่ก็เรียนเข้มข้นมากจริงๆ ว่ากันว่าชีวิตคือการเดินทางเรียนจบก็มีสิ่งที่อยากทำตามฝันอีก อย่าลืมติดตามช่องนี้ต่อไปนะคะ